सत्यं विहाय मतिसच्चकवादकेतम् वादाभिरोपितमनम् अति अन्धभूतम् पञ्ञापदीप जलितो जितवा मुनीन्दो तं तेजसा भवतु ते जयमङ्गलानि।
तं तेजसा भवतु ते जयमङ्गलानि।
เมตตัญจะสัพพโลกัสสมิง มานะสัมภาวะเยอปริมาณัง อุทธังอโทจติริยัญจะ อสัมพาทังอเวรังอสปตัง ติฏฐันจรังนิสินโนวา สยาโนวายาวตัสสะวิคตมิโท เอตังสติงอธิฏฐายะ พรัมมะเมตตังวิหารังอิทมาหุ แปลใจความว่า บุคคลพึงเจริญเมตตาในใจไม่มีประมาณ ไปในโลกทั้งสิ้น ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ และด้านขวาง ซึ่งเป็นธรรมอันไม่คับแคบ ไม่มีเวร ไม่มีศัตรู ผู้เจริญเมตตาจิตนั้น ยืนอยู่ก็ดี เดินไปก็ดี นั่งก็ดี นอนก็ดี เป็นผู้ปราศจากความง่วงนอนเพียงใด ก็ตั้งสตินั้นไว้เพียงนั้น บัณฑิตทั้งหลายกล่าวกิริยาอันนี้ว่าเป็นพรหมวิหาร วันนี้ได้นำพระคาถาที่เรียกว่ากรณียเมตตสูตร ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้เคยให้คาถาบทนี้แก่ภิกษุผู้เรียนกรรมฐานแล้วเข้าไปปฏิบัติธรรมในป่าแห่งหนึ่ง และได้รับการรบกวนจากภูตผีปีศาจพร้อมทั้งรุกขเทวดาทั้งหลาย จนไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้ จึงได้กลับไปทูลความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงให้คาถาอันนี้แก่ภิกษุทั้งหลาย เพื่อประดับตน ประดับใจ กรณียเมตตสูตรนี้ ปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า ตำนานได้เล่าไว้ว่า ภิกษุชาวเมืองสาวัตถีประมาณห้าร้อยรูป ได้พากันเรียนกรรมฐานจากพระพุทธเจ้า จากนั้นก็ได้แยกย้ายกันไปหาสถานที่เพื่อปฏิบัติธรรมและจำพรรษาต่อไป หลายกลุ่มนั้นได้แสวงหาป่าอันเป็นสัปปายะ คำว่าสัปปายะของท่านทั้งหลายเหล่านั้น คือสัปปายะด้วยสถานที่ในการปฏิบัติธรรมและสถานที่เพื่อแสวงหาบิณฑบาต ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้เจอราวป่าแห่งหนึ่ง ไม่ใกล้ไม่ไกลจากหมู่บ้านนัก จึงคิดกันว่าจะอาศัยสถานที่นี้ในการปฏิบัติธรรม และทำเสนาสนะเป็นการชั่วคราวไปก่อน ต่อมาเมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้มีโอกาสเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน และญาติโยมท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้เห็นภิกษุเหล่านั้นมาบิณฑบาตและปฏิบัติธรรมในราวป่าใกล้บ้าน ก็มีความศรัทธาเลื่อมใส และได้นิมนต์ท่านทั้งหลายเหล่านั้นให้จำพรรษา โดยญาติโยมเหล่านั้นได้ช่วยกันสร้างเสนาสนะถวายแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ในอีกมุมหนึ่ง ในขณะที่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นผู้มีศีล ได้เข้าไปในราวป่าแห่งนั้น ยังความศรัทธาเลื่อมใสให้เกิดกับญาติโยมทั้งหลาย แต่ว่าในส่วนของรุกขเทวดา เหล่านั้นเมื่อภิกษุผู้มีศีลมาปฏิบัติธรรมใต้โคนต้นไม้ของตนเอง ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ข้างบนได้ เพราะวิมานที่อยู่บนต้นไม้นั้นสูงกว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมของภิกษุทั้งหลาย จึงพากันลงมาอยู่ข้างล่าง เมื่อมาอยู่ข้างล่างก็คิดกันว่า ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้พอมาอยู่ได้ไม่กี่วันก็คงจะจากสถานที่นี้ไป ก็จะพอทนได้ที่จะสละวิมานของตนเองแล้วลงมาอยู่ข้างล่าง ต่อเมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นได้รับอาราธนาจากญาติโยมในหมู่บ้านใกล้เคียง ให้จำพรรษาในที่นั้น เทวดาเหล่านั้นจึงตกลงกันว่า คงจะไม่เป็นการสัปปายะสำหรับพวกเราเสียแล้ว จึงพากันทำเสียง อันน่าสะพรึงกลัว และทำร่างกายเช่นแปลงเป็นผีหัวขาดบ้าง ทำเป็นเสียงโหยหวนน่ากลัวบ้าง ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่วบริเวณป่าบ้าง พระสงฆ์ทั้งหลายที่ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลแต่ประการใด ยังเป็นปุถุชนกันอยู่ ก็พากันสะดุ้งตกใจกลัว เพราะโดนผีหลอก นอนก็ไม่ได้ จิตใจก็ฟุ้งซ่าน ไม่เป็นอันปฏิบัติธรรม เมื่อเป็นอย่างนี้หลายวันเข้า ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจึงประชุมกัน เพื่อปรึกษาหารือว่าเราควรจะทำอย่างไรดี เพราะการปฏิบัติธรรมของเราทั้งหลายนั้นไม่มีความก้าวหน้าเลย เพราะถูกรบกวนจากผีหัวขาดบ้าง ได้รับกลิ่นเหม็น ได้รับเสียงอันน่าสะพรึงกลัวบ้าง จึงตกลงกันว่า เราจะต้องกลับไปจำพรรษาในที่ที่เป็นที่สัปปายะมากกว่านี้ ที่นี้คงไม่ใช่ที่สัปปายะสำหรับพวกเราอีกต่อไป ดังนั้นภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจึงพากันกลับไปจำพรรษาที่กรุงสาวัตถีตามเดิม แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลเรื่องทั้งหมดให้พระองค์ได้ฟัง พระพุทธองค์จึงตรัสบอกแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่า ที่นั่นแหละเป็นที่เหมาะสม ให้เธอทั้งหลายกลับไปที่นั่น ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็บอกว่าที่นั่นเป็นที่ที่น่ากลัว ไม่สามารถเจริญกรรมฐานได้ พระพุทธองค์จึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่า เมื่อก่อนนั้นเราไม่ได้ให้ธรรมาวุธแก่เธอทั้งหลายไป แต่บัดนี้เราจะให้ธรรมาวุธแก่เธอทั้งหลายไปด้วย เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนี้จึงตรัสสอนกรณียเมตตสูตร อันเป็นธรรมาวุธที่พระองค์ประทานให้แก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นได้รับความเมตตาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ ก็ถวายบังคมลาจาริกไปในไพรสณนั้นอีกครั้ง แต่ก่อนที่จะเข้าไปถึงประตูป่า ภิกษุทั้งหมดก็ตั้งกัลยาณจิต ประกอบด้วยเมตตา ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า และเจริญกรณียเมตตสูตร อันเป็นอาวุธพิเศษ หรือเป็นธรรมาวุธที่พระองค์ให้ ด้วยอานุภาพของกรณียเมตตสูตร เทวดาและเจ้าป่าเจ้าเขา พอได้ฟังสูตรนี้เข้าให้ ก็มีจิตประกอบด้วยเมตตา รักภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเหมือนกับญาติและมิตรของตนเอง พากันออกมาต้อนรับด้วยเพศที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา ทั้งยังช่วยให้ความอารักขา และดูแลภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเป็นอย่างดี ด้วยอานุภาพของการเจริญเมตตาอย่างนี้ ทำให้ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ได้อยู่ในป่านั้นด้วยความสงบร่มเย็น และได้ตั้งใจปฏิบัติกรรมฐานและเจริญวิปัสสนา จนในที่สุดภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้บรรลุพระอรหันต์ทุกรูป ญาติโยมท่านทั้งหลาย ความจริงเมตตาธรรมนั้น เราท่านทั้งหลายควรเจริญให้มาก เพราะเมตตาธรรม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่มีเมตตานั้นจะได้รับอานิสงส์สิบเอ็ดประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลับเป็นสุข สอง ตื่นก็เป็นสุข สาม ไม่ฝันร้าย สี่ เป็นที่รักใคร่ของมนุษย์ ห้า เป็นที่รักใคร่ของเทวดาและสัตว์เดรัจฉาน หก เทวดารักษา เจ็ด ย่อมล่วงพ้นยาพิษและศัตราวุธได้ แปด เจริญสมาธิได้รวดเร็ว เก้า หน้าตาย่อมผ่องใส สิบ มีสติไม่หลงไหลในเวลาใกล้สิ้นใจ สิบเอ็ด เมื่อตายไปแล้วจะเสวยความสุขในพรหมโลกเป็นต้น สาธุชนท่านทั้งหลาย ผู้ได้ฟังธรรมะก่อนนอนในวันนี้ พึงทราบว่า ความเมตตานั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ และทรงแนะนำให้สาธุชนท่านทั้งหลายได้หมั่นเจริญ เพราะความเมตตาที่เรียกว่าพรหมวิหารก็ตาม ความเมตตาที่เรียกว่าอัปปมัญญาธรรมก็ตาม ย่อมมีผลทำให้ตัวของเราและคนรอบข้างนั้นได้รับความสุขอย่างเต็มเปี่ยม เพราะฉะนั้นหากสาธุชนทั้งหลายหวังความสุขและความเจริญแก่ตัวเอง ควรเจริญเมตตาธรรมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นอกจากจะทำให้ตัวเรานั้นมีความสุขแล้ว ยังสามารถป้องกันภัยต่างๆได้ ดังตำนานที่ปรากฏในกรณียเมตตสูตรในธรรมบทที่ได้ยกมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังในคืนนี้ ขอเจริญพร
सत्यं विहाय मतिसच्चकवादकेतम् वादाभिरोपितमनम् अति अन्धभूतम् पञ्ञापदीप जलितो जितवा मुनीन्दो तं तेजसा भवतु ते जयमङ्गलानि।
तं तेजसा भवतु ते जयमङ्गलानि।